สวัสดีค่ะมะนาวจากเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชนะคะ วันนี้ค่ะเรามา รีวิวนะคะ วิธีการใช้งานของรถยนต์ HondaCity eHEV RS นะคะ คันนี้เป็น สี่ ประตูเนาะเดี๋ยวเราเริ่มต้นจากหน้าตากุญแจก่อน กุญแจนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย จะได้รับทั้งหมดด้วยกัน สอง ดอกนะคะ ก็จะมีปุ่มล็อกรถนะคะ ล็อกรถก็จะมีสัญญาณไฟกระพริบหนึ่งครั้งค่ะ ปลดล็อกรถ จะมีสัญญาณไฟกระพริบทั้งหมดด้วยกัน สาม ครั้งนะคะ แล้วก็สำหรับความพิเศษสำหรับรุ่น eHEV นะคะ สามารถ สั่งการสตาร์ทรถยนต์นะคะ ก็คือเขาจะมีระบบที่เรียกว่า Remote Engine Start นะคะ ก็จะเป็นการใช้งานนะคะ สตาร์ทเครื่องยนต์จากกุญแจรีโมทนั่นเองค่ะ ก็ทำการล็อกรถนะคะ สอง ครั้งเนาะ แล้วก็กดปุ่มโฮค้างไว้นะคะ เครื่องยนต์เราสตาร์ทแล้วนะคะ ตอนนี้ แทบไม่ได้ยินเสียงเลย เพราะว่าเมื่อกี้นะคะ ก็คือ ถ้าแบตเตอรี่เราเพียงพอนะคะ ในการสตาร์ทรถยนต์เนี่ย ก็คือจะเงียบมาก แล้วก็ถ้าแบตเตอรี่ไม่เพียงพอเนี่ย เครื่องยนต์ก็จะมาช่วยในเรื่องของการสตาร์ทด้วยนะคะ เมื่อกี้ทำการสตาร์ทจากกุญแจรีโมทแล้วก็คือทำได้ดีเลยค่อนข้าง เขาเรียกว่าเงียบมากๆเลยนะคะ ในการใช้ รีโมทสตาร์ทรถยนต์นะคะ จะเป็นการวอร์มเครื่องยนต์พร้อมกับเปิดแอร์ให้เราด้วยนะคะ ถ้าเราต้องการดับเครื่องยนต์ค่ะ สามารถกดปุ่มโฮปุ่มเดิมได้เลย สำหรับข้อดีในตรงนี้นะคะมะนาวมองว่าถ้าเราอยู่ในตึกอาคารหรือแบบว่าไปจอดในที่แบบมันร้อนๆเนาะแล้วเราอยากเปิดแอร์ไว้ก่อนนะคะ ก็สามารถทำการสตาร์ทนะคะ ผ่านกุญแจรีโมทได้เลยนะคะ แต่ทางนี้ทางนั้นนะคะ ก็ต้องดูด้วยนะว่ามีสิ่งกีดขวาง หรือแบบตึกหรือมีอะไรมาบังไหมคะ ในการแบบว่า เขาเรียกว่ามาบังในการที่เราจะสตาร์ทรถยนต์นะคะ บางทีอาจจะมาบังสัญญาณ อันนี้ก็มีส่วนนะคะ ถ้า เขาเรียกว่าถ้าไม่ติดเนาะ แล้วก็ถ้าเราต้องการดับเครื่องยนต์นะคะ กดปุ่มโฮค้างไว้เช่นเดียวกัน ก็ดับแล้วนะคะ แล้วก็ปุ่มนี้ค่ะจะเป็นปุ่มที่เปิดฝากระโปรงรถด้านท้าย ปุ่มนี้นะคะ กดค้างไว้ ฝากระโปรงรถด้านท้ายเราก็จะเด้งขึ้นให้อัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ ก็แบบเก็บของเก็บอะไรอย่างนี้ได้เลย แล้วก็สำหรับวิธีการล็อกรถนะคะ จากบริเวณมือจับประตูเนาะ ก็กุญแจอยู่กับตัวเรานะคะ กุญแจอยู่กับตัวเรา แล้วก็ทำการล็อกได้ที่บริเวณปุ่มนี้เลย ก็จะมีสัญญาณไฟหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็เสียงดังเตือนหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าอยากเช็คว่าล็อกรถไหมนะคะ ล็อกรถแล้วหรือยัง ให้มาเช็คที่ประตูหลังนะคะ ถ้าเราต้องการปลดล็อกรถนะคะ ก็ทำการแบบนี้ได้เลยนะคะ สอดมือไปที่บริเวณมือจับประตูตรงนี้ค่ะ ก็เป็นการปลดล็อกรถให้แล้วนะคะ โอเค ขึ้นมาแล้วก็ในการสตาร์ทรถยนต์นะคะ เราก็เหยียบเบรกนะคะ กดที่ปุ่มสตาร์ทได้เลย ปุ่มสตาร์ทจะอยู่บริเวณทางด้านขวามือของเรานะคะ ตอนนี้มะนาวนั่งอยู่บริเวณตำแหน่งคนขับนะคะ อยู่คนขับเนาะ ก็ขึ้นมาก็ทำการสตาร์ทรถยนต์ ตอนนี้ก็คือทำการสตาร์ทแล้วเรียบร้อยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมะนาวเริ่มต้นจากบริเวณแผงประตูด้านคนขับก่อน ก็ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มพับกระจกนะคะ กดหนึ่งครั้งกระจกเราก็จะทำการพับให้นั่นเองค่ะ กดอีกครั้งหนึ่งก็กางกระจกออกให้เรานะคะ แล้วก็ปรับกระจกค่ะด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ใช้สวิตช์ตรงนี้ควบคุมเนาะ เซ็นทรัลล็อกนะคะ ล็อกรถปลดล็อกรถค่ะ ปุ่มล็อกกระจกนะคะ ทั้งหมดเลย ในบานฝั่งด้านคนขับเนี่ยก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงออโต้ให้นะคะ มีคำว่าออโต้ให้อยู่ ถัดมานะคะ บริเวณที่เปิดฝาถังน้ำมันนะคะ มองเห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ จะอยู่บริเวณนี้นะคะ วิธีการที่เราจะเปิดฝาถังน้ำมันนะคะ ให้ลูกค้าดึงมาแบบนี้เนาะ ดึงเข้าหาตัวเรานะคะ แล้วก็ที่เปิดฝากระโปรงรถด้านหน้าค่ะ จะอยู่ที่บริเวณนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นที่เปิดฝาฝากระโปรงท้ายรถนะคะ ก็เปิดจากตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือว่าจะเปิดที่ฝากระโปรงรถด้านท้ายเลยก็ได้นะคะ สำหรับเบาะนั่งคนขับค่ะ สามารถปรับขึ้นลงได้ค่ะ ปรับเลื่อนหน้าเอนหลังได้ รวมถึงพวงมาลัยนะคะ ถ้าเราต้องการปรับระดับเนาะ สามารถมาเปิดได้ที่บริเวณนี้เลย ถัดมาค่ะ ที่มาตรวัดของเราเนาะ ก็จะมีการแบบว่าแจ้งเตือนต่างๆ สำหรับวงกลมด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นการบอกในเรื่องของแบตเตอรี่เนาะ แล้วก็จะมี อี วี นะคะ อี วี ก็จะเป็นเหมือนกับว่าตอนนี้เราใช้โหมดไฟฟ้าอยู่นะคะ Ready ก็คือจะเป็นการเขาเรียกว่าความพร้อมของรถยนต์เราเนี่ยในการที่เราจะขับเคลื่อนก็คือพร้อมแล้วเนาะ ยี่สิบเก้า อุณหภูมิภายนอกนะคะ ตัว P ตำแหน่งเกียร์นะคะ แล้วก็ ความเร็วนะคะ ที่ขึ้นเป็นแบบว่าดิจิตอลแบบนี้เลย หรือว่าเราจะดูวงกลมตรงนี้ก็ได้ การแจ้งเตือนต่างๆเนาะ สีเหลืองก็เตือนเตือนให้ไปเติมน้ำมันนะคะ สีแดงรูปตกใจตรงนี้ก็คือการเตือนของเบรกมือไฟฟ้านะคะ ว่าตอนนี้เราดึงเบรกมือไฟฟ้าขึ้นอยู่ แล้วก็การเตือนการคาดเบลต์นะคะ แล้วก็สำหรับบริเวณที่อยู่ทางด้านขวามือของเราตรงนี้นะคะ ก็จะมีปุ่มต่างๆค่ะที่อยู่บริเวณนี้ ปุ่มนี้ค่ะจะเป็นปุ่ม บี เอส เอ นะคะ ที่ช่วยควบคุมการทรงตัวของรถเราเนี่ย เวลาที่เข้าโค้งนะคะ ให้เข้าโค้งได้อย่างราบรื่นได้อย่างนุ่มนวลเนาะ แล้วก็ถัดมานะคะ ปุ่มนี้ จะเป็นปุ่มที่เขาเรียกว่าเป็นเสียงเตือนนะคะสำหรับแบบว่าบุคคลที่อยู่ภายนอก กรณีแบบว่าที่เราใช้โหมดไฟฟ้าในการขับขี่ค่ะ คือรถเราเนี่ย เสียงของเครื่องยนต์เนี่ยจะเบามากแทบไม่ได้ยินเลย แล้วก็ระบบนี้นะคะ เราต้องทำงานที่ความเร็วแบบว่าต่ำมากๆ ไม่เกิน ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ ถ้าสมมติว่ามีบุคคลที่อยู่แบบว่าเดินอยู่ใกล้ๆเราอย่างเงี้ยค่ะ ระบบนี้จะส่งสัญญาณเตือนบุคคลภายนอกให้ สามารถปิดเปิดระบบได้นะคะ ถ้าเรากดปิด มาตรวัดเราก็จะมีแจ้งเตือนนะว่าปิดหรือว่าจะ กดเปิดก็ได้นะคะ ก็ให้อยู่ตำแหน่งออน ถัดมานะคะ ปุ่มนี้ก็จะเป็นทางลัดของระบบเตือนการชนรถด้านหน้า แล้วก็ระบบที่เตือนและช่วยควบคุมนะคะ เมื่อเราแบบออกนอก ออกนอกถนนประมาณนี้เลยนะคะ สามารถกดได้นะ หรือว่าเราจะมาที่บริเวณปุ่ม Home ที่บนพวงมาลัยนะคะ ก็สามารถตั้งค่าได้ต่างๆเนาะ นะคะ ซึ่งปุ่มเมื่อกี้ก็จะเป็นทางลัดของระบบนี้เลย ซึ่งเราสามารถปิดเปิดระบบได้นะคะ กดลงไปตรงนี้เนาะ ถ้าเราจะไม่ใช้ระบบที่เตือนการ เตือนและช่วยควบคุมเนาะ เมื่อเราแบบออกนอกถนน ก็สามารถกดติ๊กออกก็ได้นะคะ ระบบนี้เขาก็จะออฟให้ หรือว่าถ้าเราไม่อยากให้มีการแจ้งเตือนนะคะ การแจ้งเตือนของ การชนรถด้านหน้านะคะ หรือว่าคนเดินถนนอย่างเงี้ย เราก็สามารถปิดระบบได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ถ้าเราอยากดูการทำงานนะคะ ของแบตเตอรี่รถยนต์เรา สามารถกดเข้ามาดูได้ที่เมนูนี้นะคะ Power นะคะ and Charge ตรงนี้เนาะ Eco Drive นะคะ หรือว่า Power Flow เราจะดูการทำงานก็ได้ณตอนนี้ที่ขึ้นเป็นสีเขียวๆก็คือแบตเตอรี่รถยนต์นะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้มีการทำงานอะไรเนาะ แล้วก็ในเรื่องของทริปนะคะ การจับระยะทางเราก็สามารถเข้ามาที่ เมนูนี้ได้เลยนะคะ เมนูแรง ก็มาดู ถ้าเราต้องการจับระยะทางนะคะ ก็สามารถจับระยะทางได้สองแบบเนาะ ก็จะมีทั้งทริป A และทริป B นะคะ ถ้าเราต้องการรีเซ็ตตั้งค่าเป็นศูนย์ศูนย์ให้กดค้างไว้เนาะ แล้วก็ถ้าเราขับรถไปสักพักหนึ่งนะคะ อยากดูว่าณตอนนี้น้ำมันที่มีในถังเนี่ยสามารถวิ่งไปได้กี่กิโล ก็สามารถดูได้ที่เมนูเมื่อกี้เลยนะคะ ที่เป็นลูกศรรูปรถแล้วก็ที่เข้าปั๊มน้ำมัน เอ บี จี ก็เป็นค่าเฉลี่ยที่เราขับรถอยู่นะคะ ว่ารถเราเนี่ย กินน้ำมันไปที่เท่าไหร่ Speed and Time เนี่ยค่ะ สังเกตไหมคะ เมนูนี้จะเหมือนกันกับปุ่มนี้เลย ใช่ค่ะ เป็นทางลัดนะคะ อย่างที่มะนาวแจ้งก็คือเราสามารถ เข้ามา ตั้งค่าปิดเปิดระบบได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวมะนาวตั้งค่านาฬิกาให้ลูกค้าสักครู่นะคะ ถ้าต้องการตั้งค่านาฬิกานะคะ ก็เข้ามาที่ Setup เนาะ แล้วก็มาที่เมนูนี้เลยนะคะ แล้วก็มาเลือกตัวเลขใช้วิธีการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ ตั้งค่าเสร็จก็กด กดที่ปุ่ม ปุ่มนี้นะคะ ปุ่มนี้ สามารถตั้งค่าได้หมดเลยนะคะ ตั้งค่าประตู ตั้งค่าความสว่างของมาตรวัดเนาะ ก็มาตั้งได้ที่เมนูนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเราสังเกตนะคะ ที่มาตรวัดของเราเนี่ยจะมีขึ้นเป็นรูป รูปเหมือนที่เราเปิดไฟหน้านะคะ แล้วก็มีตัว A เนี่ยก็คือเขาจะเปิดไฟสูง แล้วก็ถ้าเราสังเกตนะคะ ที่มาตรวัดของเราเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ ที่เป็นรูปไฟหรี่กับไฟหน้านะคะ แล้วก็มีตัว A ก็คือจะทำงานสัมพันธ์กันกับระบบ Honda Sensing นะคะ ก็คือรถเราเนี่ยมีระบบ Honda Sensing ที่จะเป็นระบบ ระบบความปลอดภัยอัจฉริยะนะคะ ที่ใส่เข้ามาให้ใน City eHEV สำหรับ สองสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะที่ขึ้นก็คือเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่นะคะสวิตช์กั้นไฟหน้าเราอยู่ที่คำว่าออโต้เนี่ย คือเขาจะเปิดไฟหน้าให้อัตโนมัตินะคะ แต่ถ้าเราต้องการปิดค่ะก็หมุนหนึ่งครั้งนะคะ มาที่คำว่า off เนาะตรงนี้ก็จะหายไป แล้วก็ถ้าเราต้องการเปิดไฟหรี่เองเนาะ ก็ให้มา หมุนนะคะ หมุนสวิตช์ที่ตำแหน่งไฟหรี่ แล้วก็ถ้าต้องการเปิดไฟตัดหมอกก็มาเปิดได้ที่ตรงนี้นะคะ หมุนแป๊กหนึ่งเนาะ ก็จะขึ้นสัญลักษณ์ไฟตัดหมอกแบบนี้ให้นะคะ แล้วก็ถ้าต้องการเปิดไฟสูง เอ่อ เปิดไฟหน้าปกติเนาะที่เราขับในตอนกลางคืนค่ะ ก็หมุนอีกแป๊กหนึ่ง ไฟสูงนะคะ ผลักออกไป ก็จะมีสัญลักษณ์ไฟสูง เปิดให้นั่นเอง แล้วก็สำหรับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ ถ้าเราผลักขึ้นก็จะเป็นการเปิดไฟเลี้ยวซ้าย ซึ่งในการเปิดไฟเลี้ยวซ้ายของเรานะคะ รถของเราเนี่ยมี Honda Lane Watch นะคะ ก็จะมี ภาพนะคะ โชว์ที่จอเครื่องเสียงของเราเนี่ย ก็จะเป็นกล้องที่อยู่บริเวณทางด้านซ้ายของรถยนต์นะคะ ที่อยู่ตรงนี้ ก็จะขึ้นโชว์ที่ตรงนี้เลย แต่ถ้าเราไม่ได้ต้องการจะเปิดไฟเลี้ยวนะคะ แต่ต้องการเพียงดูเฉยๆ ว่าแบบ มันจะเป็นมุมอับเนาะ ว่าจะเกิดอันตรายไหมนะคะ เราสามารถกดดูได้ที่ปุ่มนี้นะคะ กดหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้เหมือนกัน กดอีกครั้งหนึ่งก็จะหายไปนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะสำหรับสวิตช์การปัดน้ำฝนนะคะ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือเรานะคะ ก็ ใช้วิธีการ ผลักขึ้นผลักลงนะคะ ถ้าผลักลงก็จะเป็นการหน่วงเวลาให้อัตโนมัตินะคะ แต่ถ้าผลักขึ้นก็จะเป็นตามจังหวะมือเราครั้งเดียว แล้วก็ถัดมานะคะ สวิตช์ที่อยู่บนพวงมาลัย พวงมาลัยของเราเนี่ยหุ้มด้วยหนังนะคะ เดินตะเข็บด้ายสีแดง ก็สวยงามแบบนี้เลยนะคะ สำหรับสวิตช์ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ ปุ่มโฮมนะคะ ก็จะควบคุมของเมนูต่างๆเนาะ อย่างที่มะนาวอธิบายไปเบื้องต้นก่อนหน้านี้ มี ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ บนพวงมาลัย ปุ่มรับสายวางสายสั่งการด้วยเสียง Siri นะคะ บริเวณที่บีบแตรตรงนี้ได้เลย สำหรับทางด้านขวามือของเราตรงนี้ค่ะ ก็จะมีระบบที่ล็อกความเร็วของรถยนต์นะคะ สามารถล็อกได้ตั้งแต่สาม อ่า สี่สิบ กิโลเมตรขึ้นไป ถ้าเราต้องการล็อกความเร็วของรถยนต์นะคะ ให้กดที่ปุ่มนี้นะ ก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นเหมือนกันกับรูปบนพวงมาลัยเลย ก็จะเป็นการเปิดใช้งานของระบบล็อกความเร็วของรถยนต์นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ถ้าเราต้องการขับความเร็วที่หนึ่งร้อยเนาะ เราก็เหยียบไปที่หนึ่งร้อยเลย หลังจากนั้นก็กดคำว่าเซตนะคะ กดคำว่าเซตแล้ว ถ้าต้องการเพิ่มความเร็วหรือลดความเร็วก็สามารถกดบวกเพิ่มหรือกดลดลงก็ได้นะคะ ถ้ายกเลิกชั่วคราวกด cancel หรือแตะเบรก ก็จะเป็นการยกเลิกให้ชั่วคราว แต่ถ้าเรายังไม่ได้ออกจากระบบนี้ทั้งหมดนะคะ แล้วต้องการกลับมาล็อกความเร็วอีกก็สามารถเหยียบคันเร่งไปที่ความเร็วตามที่เราต้องการ หลังจากนั้นก็กดคำว่าเซตเหมือนเดิมนะคะ ความเร็วก็จะกลับไปตั้งค่าให้เราเหมือนเดิมเนาะ ถ้าไม่ใช้ระบบนี้แล้วนะคะ ให้กดออก สัญลักษณ์ที่มาตรวัดก็จะหายไปเช่นเดียวกัน แล้วก็สำหรับการล็อกความเร็วของรถยนต์นะคะ ถ้าเราต้องการมีระยะที่ปลอดภัย ก็สามารถ กดบริเวณที่ปุ่มนี้ได้เลยนะคะ ปุ่มนี้เขาก็จะเป็นการแบบว่าเขาเรียกว่าเหมือนเว้นระยะระยะห่างระยะที่ปลอดภัยของรถยนต์ได้ด้วยนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดด้วยกันสี่ระดับ นะคะ ก็จะขึ้นประมาณนี้ แล้วก็จะลดลงตามที่เรากดนะคะ ถ้าเต็มสี่ขีดเมื่อไหร่เนี่ยก็คืออยู่ในระยะที่ปลอดภัยมาก แล้วก็ลดตามขีดที่แบบเราต้องการนะคะ ถัดมา สำหรับปุ่มนี้นะคะ ปุ่มนี้ ก็จะเป็นระบบที่ช่วยควบคุมรถนะคะ ให้อยู่ในช่องทางเดินรถก็คือให้อยู่ในเลนนั่นแหละ ถ้าเราต้องการเปิดใช้ระบบนะคะ ให้เรากดหนึ่งครั้งเนาะ ก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นที่มาตรวัด เขาก็จะจับเส้นปะถนนนะคะ ก็ในการใช้ระบบนี้ก็ต้องทำความเร็วอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ไม่เกินนี้นะ แล้วก็ไม่ต่ำกว่านี้ด้วย แล้วก็อยู่ในสภาวะที่เขาเรียกว่าเส้นจราจรชัดเจนนะคะ ระบบนี้จึงจะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเนาะ ก็คือเขาก็จะประคองพวงมาลัยให้เรานะคะ รถยนต์เราเนี่ยจะประคอง พวงมาลัยเราให้อยู่ในกึ่งกลางของเลนที่เราขับรถยนต์ค่ะ ถัดมานะคะสำหรับจอเครื่องเสียงก็จะเป็นแบบ Advanced Touch นะคะ ขนาด แปด นิ้วเนาะ ก็สามารถเปลี่ยนภาษาได้นะคะ หรือจะใช้ภาษาไทยก็ได้ รองรับ Apple CarPlay ด้วยนะคะ รองรับ Android Auto ถ้าเราต้องการใช้งานนะคะ แนะนำ ให้เสียบสาย ยู เอส บี ที่ช่องนี้นะคะ ที่จะมีรูปแบบเหมือนรูปโทรศัพท์ด้วย แล้วก็สามารถชาร์จได้อีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ มี ยู เอส บี ด้านหน้าให้สองตำแหน่งเนาะ แล้วก็มีช่องจ่ายไฟสำรองให้อีกหนึ่งตำแหน่งค่ะ เครื่องเสียงก็สามารถทัชสกรีนที่จอได้เลย สำหรับเวลานะคะ ของจอเครื่องเสียงกับของรถยนต์เนี่ย เขาจะแยกกัน ฉะนั้นเราต้องมาตั้งค่า ในส่วนของนาฬิกานะคะ ในส่วนของนาฬิกาของหน้าจอเครื่องเสียงด้วย เดี๋ยวมะนาวขอปรับนาฬิกาให้ลูกค้าสักครู่นะคะ มะนาวก็ทำการตั้งค่าเวลานะคะ ให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของธีมนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้เป็นสีแดงก็สามารถตั้งค่าได้เนาะ ก็เข้าไปที่เมนูตั้งค่าได้เลยนะคะ เกี่ยวกับ wallpaper ได้หมดเลยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของระบบแอร์ ระบบแอร์ของเราเนี่ยมีแอร์ออโต้ให้ด้วยนะคะ On off อยู่บริเวณนี้นะที่ปิดเปิด เอ ซี แอร์เราต้อง on นะคะ จึงจะเย็นเนาะ แล้วก็ใช้ อากาศหมุนเวียนภายในรถยนต์นะคะ แต่ถ้ามีแบบว่ากลิ่นอับเนาะ อยากระบาย หรือว่าอยากเอาลมข้างนอกเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ ก็กดให้ตัวนี้หายไปนะคะ แต่หลักๆที่เราใช้ก็คือไฟสีส้มต้องติดนะคะ แล้วก็ ปุ่มนี้จะเป็น ใช้วิธีการหมุนนะคะ ก็จะเป็นโหมดของช่องแอร์ ที่ออกตามช่องลมต่างๆนะคะ ไล่ฝ้าด้านหน้าไล่ฝ้าด้านหลังนะคะ auto ถ้าเราจะต้องการใช้ auto ก็กดที่ auto ได้เลย หรือถ้าอยากปรับอุณหภูมิเองนะคะ ก็ใช้วิธีการหมุน Max Cool ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ Max Cool ว่าเย็นสุดเย็นจัดทุกอย่างเลย ก็มีช่องวางแก้วน้ำให้สองตำแหน่งนะคะ บริเวณคอนโซลเกียร์เนาะ มีปุ่ม Econ ให้ด้วยนะคะ อยู่ที่บริเวณนี้ ถ้าเราต้องการใช้โหมด Econ นะคะ ก็สามารถกดเปิดระบบได้ที่ปุ่มเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ใบไม้ขึ้นที่มาตรวัดด้วย ในเรื่องของตำแหน่งเกียร์ ก็จะมีเกียร์ P เกียร์จอดนะคะ เกียร์ R เกียร์ถอยหลังเนาะ ถ้าเราใส่เกียร์ R แล้วก็กรณีที่เราใส่เกียร์ R เกียร์ถอยนะคะ มะนาวใส่ให้ดู ถ้าเราอยู่ใกล้วัตถุเนาะ คือคันนี้มะนาวติดเซ็นเซอร์ให้ลูกค้านะคะ ก็เป็นการ test เซ็นเซอร์ไปในตัวเลย มะนาวเดินหน้านิดนึงค่ะ เซ็นเซอร์จะได้หายไป โอเค ถ้าสังเกตนะคะที่บริเวณจอของเราเนี่ยก็จะมีภาพด้านหลังเนาะ ก็จะเป็น เป็นกล้องนะคะ กล้อง กล้อง กล้องถอยรถนะคะ กล้องที่เราถอยเนี่ยเขาก็จะโชว์ให้ ก็จะสามารถปรับมุมมองได้ถึงสามระดับเลยนะคะ ปรับเป็นเลนกว้างๆก็ได้นะ หรือว่าเป็นเลนตรงก็ใช้วิธีการทัชนะคะ หรือว่าจะเป็นมุมที่แบบกดลงไปอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นว่ามีแบบว่ามีสัตว์เลี้ยงไหมนะคะ หรือมีเด็กเล็กอะไรเงี้ยที่แบบขวางอยู่ด้านหลังเกียร์ P จอดเนาะ เกียร์ R ถอยหลัง เกียร์ N เกียร์ว่างนะคะ เกียร์ D ได้ขับ แล้วก็เกียร์ B เกียร์ B เอาไว้ใช้ตอนไหน สำหรับรถ อี เอช อี วี นะคะ เกียร์ B เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเวลาที่เราลงทางลาดชัน แล้วก็ถ้าเราสังเกตนะคะ ที่พวงมาลัยของเราเนี่ยจะมีลบและบวกนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยก็จะไม่เหมือนกับเครื่องยนต์เทอร์โบนะ ถ้าเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเนี่ยเขาจะมีเกียร์ S ให้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีแบบว่า paddle shift ให้ แต่ของเราเนี่ยจะไม่ใช่ paddle shift นะคะ ของเราจะเป็นแบบว่าระบบที่ชะลอความเร็วบนพวงมาลัยให้นะคะ แน่นอนเขาจะมีขีดขึ้นให้เราแบบนี้เนาะ ถ้าเป็นระดับสูงสุดนะคะ เราสามารถเขาเรียกว่ากดบวกและลบได้ ก็จะมีแบบว่าชะลอแบบว่าหนักมากหน่วงมากหรือค่อยๆลดลดลงไปตามที่เราปรับนั่นเองนะคะ ก็สามารถกดบวกหรือลบได้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งปุ่มนะคะที่อยู่บริเวณนี้เนาะก็จะเป็นการปรับ ลดหรือเพิ่มแสงสว่างนะคะของมาตรวัดได้เราก็ทำการกดซ้ายขวาแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็ถัดมาเนาะบริเวณคอนโซลเกียร์ยังไม่หมดนะคะก็จะมีเบรกมือไฟฟ้า ถ้าเราจะจอดนะคะก็ให้เรากดลงใช้แค่ปลายนิ้วมือ ถ้าจอดงัดขึ้นนะคะถ้าจะออกตัวกดลงนะคะให้ไฟสีแดงหายไปเนาะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งถ้าเราดึงเบรกมือขึ้นอยู่ใช่ไหมคะถ้าเราต้องการปลดก็สามารถคาด belt ค่ะแล้วก็ใส่เกียร์ D แล้วก็เหยียบคันเร่งออกไปได้เลยอันนี้ก็จะเป็นวิธีการปลดล็อก เบรกมือไฟฟ้าอีกหนึ่งวิธีนะคะแล้วก็สำหรับเบรกโฮเบรกโฮก็จะเป็นระบบที่ช่วยเบรกนะคะเพื่อแบบลดความเมื่อยล้าของเรานั่นเองอย่างเช่น มะนาวกดใช้งานเนาะแต่ต้องคาด belt ด้วยนะคะถ้าเรากดใช้งานระบบนี้ ก็คือกดเปิดระบบนะคะที่ปุ่มได้เลย ที่มาตรวัดเขาก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นนะคะก็จะมีสีเขียวๆตรงนี้ค่ะคำว่าเบรกโฮ แล้วก็ ถ้าเราอยากรู้ว่าเขาทำงานช่วงไหนใช่ไหมคะปกติเนี่ยถ้าเราใส่เกียร์ D รถเราจะไหลถูกไหมคะแต่ระบบนี้จะเป็นระบบที่ช่วยเบรก นะขณะที่เราใส่เกียร์อยู่ที่เกียร์ D ด้วย อย่างเช่นเวลาเราจอดรถติดไฟแดงเงี้ยค่ะเราไม่ต้องเหยียบเบรกค้างไว้ก็คือกดปุ่มนี้ก็ช่วยเราได้เยอะเลยแต่ถ้าเราต้องการออกตัวใช่ไหมคะก็เหยียบคันเร่งไปได้เลย รถเราก็จะทำการปลดจากเบรกเมื่อกี้ให้นะคะแต่ถ้าเราเหยียบเบรกอีกทีนึง รถเราก็จะจำนะคะก็คือจะจะช่วยเราเบรกอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเราไม่ต้องการใช้ระบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ให้กด ที่ปุ่มนี้ เพื่อเป็นการปิดระบบนะคะก็จะมีขึ้นเตือนอยู่นะว่าเราปิดระบบนี้ แล้วก็มีพนักเท้าแขนให้ด้วยนะ สามารถเก็บของได้อีก แล้วก็สำหรับ City eHEV นะคะก็จะมีแอร์ตอนหลังให้ด้วย ก็สำหรับผู้โดยสารที่นั่งอยู่ด้านหลังเนาะคนที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ย ก็จะมีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะคะรวมถึงช่องจ่ายไฟสำรองให้อีกสองตำแหน่งเลยนะคะถ้าเราแบบว่าต้องการชาร์จแบตอย่างเงี้ยเราก็สามารถไปซื้อแบบหัวแปลงที่เป็น ยู เอส บี มาซื้อเขาเรียกว่ามาใส่เพิ่มเติมก็ได้นะคะ ก็ม่านบังแดดสำหรับคนขับก็จะมีกระจกให้นะคะ เปิดไฟภายในรถยนต์เนาะด้านหน้าก็สามารถใช้วิธีการกดลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าบริเวณตรงกลางของห้องโดยสารก็จะแบบเป็นปุ่มให้เลื่อน ม่านบังแดดของคนนั่งข้างๆคนขับก็มีกระจกให้ด้วยนะคะ ก็จะมีช่องเก็บของเนาะ แล้วก็สำหรับกระจกของคน นั่งโดยสารใช่ไหมคะ ก็สามารถปรับได้นะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ มีมือจับ มือจับประตู มือจับไม่ไม่ใช่สิ แล้วก็ภายในนะคะ มีมือจับให้อีกสี่ตำแหน่งเลย ของคนขับก็มีนะคะ ก็สำหรับคันนี้เป็นกล้องบันทึกหน้ารถแท้นะคะ ก็จะมีวิธีการใช้งานแยกไปอีก ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นวิธีการใช้งานของรถยนต์ Honda City eHEV ซึ่งคันนี้เป็น สี่ ประตู ถ้าสำหรับ ห้า ประตูเนาะก็จะมีความต่างก็คือสามารถพับเบาะได้นะคะ ก็เดี๋ยวถ้ามะนาวมีได้ส่งมอบรถนะคะ เดี๋ยวมะนาวจะมารีวิวให้ทุกคนนะคะได้ชม หรือถ้ามะนาวลืมอธิบายในส่วนตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สนใจออกรถยนต์ Honda แอดไลน์มาคุยกันนะคะ สอบถามโปรโมชั่นได้นะ สอบถามก่อนก่อนจะซื้อก็ได้ หรือสอบถามไว้ก่อนเฉยๆเพื่อเป็นข้อมูลก็ได้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ